ถ้าเวลาใดอันนี้ให้ข้อมูลความรู้ ต่อ เวลาใด เรารับบัญญัติ เป็นอารมณ์ นะ รับบัญญัติเรื่องราวต่างๆเวลานั้นจะไม่มีตทารมณะมาเกิดร่วม ไม่สามารถรับบัญญัติได้ และไม่สามารถไปรับมหคตะเป็นต้นเนี่ยเป็นอารมณ์ก็ไม่ได้ คือถ้าวิถีจิตจะกว้างใหญ่ไพศาลไปจนถึงวิปัสสนาญาณระดับ เป็นไปสูงๆไปตามดับเนี่ยต้องตทารมณะหมดสิทธิ์ นั้นตทารมณะเนี่ยถ้าอุปมาแล้วเหมือนเด็กนะโยมนะ เด็กเนี่ยเด็กสามารถจะกำลังเดินเนี่ยเดินตามพ่อตามแม่ได้ในบริเวณที่จำกัดนะ ในบ้านได้แต่ถ้าพ่อแม่เดินออกไปไกลๆแล้วหมดสิทธิ์เดินตามไม่ไหว ฉะนั้นถ้าชาวนะ ถ้ามโนทวารวชนะไปน้อมเพื่อไปรับบัญญัติเป็นอารมณ์น้อมในกรณีการรับมหคตะเป็นอารมณ์น้อมในการที่จะ วิจิตรบรรจงทั้งหลายตทารมณะก็ไปตามต่อไม่ได้ นี่เป็นอย่างนี้นั้นตทารมณะก็มีขีดจำกัดของเขาอยู่เนาะ อันนั้นก็เดี๋ยวค่อยไปดูรายละเอียดแต่ว่าพูดให้ฟังเพื่อให้เป็นข้อมูลองค์ความรู้ เท่านั้นพอเห็นหน้าตาเขาก็เลยบอกให้รู้ไว้เท่านั้นเอง เช่นเวลาเราจะนึกว่า นึกคำว่าพ่อนึกคำว่าแม่นึกคำว่าบ้านเงี้ย เราคิดคำนี้คำว่าพ่อคำว่าแม่คำว่าบ้านคำว่าลูกหญิงลูกชายอะไรก็แล้วแต่พอไปรับบัญญัติเหล่านี้ตทารมณะหมดสิทธิ์ จะมีแค่ชวนะ แล้วก็ลงภวังค์ไปเลยแต่จะเกิดขึ้นกี่ร้อยกี่ล้านวิถีก็ว่าอีกทีนะ นี่เป็นไป นี่เป็นมโนทวารวชนะนี่มโนทวารวิถี ตอบคำถามอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าวันก่อนมีโยมถามว่ามันปัญจกับมโนเกิดซ้อนกันเงี้ยไหม ไม่ได้เกิดซ้อนกันอย่างนี้ ต้องเกิด ถ้ามโนทวารวิถีเกิดปัญจก็ไม่เกิด ถ้าปัญจทวารวิถีเกิดมโนทวารก็ยังไม่เกิดในขณะนั้น แต่สามารถเกิดสืบต่อกันได้ หรือไม่สืบต่อก็ได้ คำว่าไม่สืบต่อหมายถึงมโนทวารนะยกตัวอย่างเช่นเหมือนโยมนอนอยู่เนี่ย หรือนั่งอยู่ตรงเนี้ยโยมคิดถึง เมื่อวานเนี่ย ไม่ต้องอาศัยตาหูจมูกลิ้นกายเลย คิดถึงตอนสมัยเป็นหนุ่มเป็นเด็กเนี่ยคิดได้ทันทีเลยเนี่ย อานุภาพขนาดนั้นเนี่ยนี่มโนทวารล้วนๆอารมณ์ที่ได้เห็นได้ยินได้กลิ่นลิ้มรสมาแล้วหรือเคยสัมผัสเคยคิดนึก เนี่ยสามารถนึกได้หมดเลย คิดได้ หรือไม่อย่างนั้นคิดใหม่ก็ได้ ไม่ต้องเอาอารมณ์เก่าอาศัยว่าอาศัยสิ่งเก่าๆที่เคยเห็นหรือเกี่ยวกับในเรื่องมาประมวลกับเรื่องอื่นต่างๆสามารถมาคิดอีกเรื่องหนึ่งได้ด้วย นี่มโนทวารวชนะมีอานุภาพอย่างนี้ โอ้ละมีพลังเยอะ มโนทวารบางคนคิดจนเป็นโรคประสาทยังได้เลยมโน <laughs> คิดขนาดนั้นเลยนะ คิดไปคิดมาบางทีตกล่องคิดไม่หยุดโยมเคยเป็นไหมเฮ้ยหยุดก็ไม่ได้หลับก็ไม่ได้เนี่ยเคยเป็นไหมบางวันเนี่ย กรณีแบบนี้ โอ้ยมนสิการลำพึงถึงอารมณ์นั้นตลอดเวลาทำไมมีอิทธิพลเหลือเกินเนี่ย เดี๋ยวต่อไปเราเรียนเรื่องพวกนี้ ก็จะกลายเป็นคนที่ รู้จักวางใจวางท่าทีทางใจรู้วิธีการจะทำให้กุศลอกุศลเกิด รู้วิธีการจะเลือกทางเดินของตนเองที่ถูกต้องดีงามตามคำสอนของพระพุทธเจ้าได้ นี่มันเป็นประโยชน์มากนะเป็นประโยชน์อย่างยิ่ง เวลาหมดเลย